สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้นะครับ ต่อมาเราจะมา ฝึกการรีดนะครับ กางเกงขายาวสีดำ นะครับ มีจีบของผู้ชายกันบ้างนะครับ คลิปก่อนเราดูวิธีการรีดเนี่ย กางเกงผู้หญิงไปแล้วนะครับ กางเกงสีดำผู้หญิงไปแล้ว ว่ารีดยังไงให้ไม่ขึ้นเงานะครับวันนี้เรามาลองฝึกรีด กางเกงผู้ชายบ้างนะครับ สีดำเหมือนกันแต่ว่ามีจีบ นะครับ กางเกงสีดำผู้ชายมีจีบเนี่ย ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ที่เราจะพบบ่อยๆคือ 1ขึ้นเงาบริเวณกระเป๋า นะครับกางเกงจะมีกระเป๋าอยู่ด้านในจะขึ้นเงาตรงอย่างนี้นะครับในกระเป๋า กับอีกอย่างหนึ่งคือจีบกางเกงแตก นะครับ บางตัวรีดออกมาแล้วมีจีบขึ้นมา2เส้น3เส้นเลย นะครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการรีดกันว่า เราจะรีดยังไง ให้กางเกงไม่ขึ้นเงาและ จีบไม่แตกด้วย นะครับวันนี้เรามาดูกันเลยนะครับ วิธีการรีดกางเกงผู้ชายนะครับ เหมือนกันกางเกงผู้ชายจะมีกระเป๋านะครับ ด้านหน้า แล้วก็มีกระเป๋าด้านหลังด้วย ที่เราต้องระวังนะครับ ไม่ให้ขึ้นเงาเป็นรอยกระเป๋านะ เบื้องต้นสิ่งที่เราต้องทำคือ ปรับไฟของเตารีด นะครับลดไฟลงมาให้เป็นเบอร์ต่ำที่สุดเบอร์1นะครับเบอร์1เบอร์1ครึ่งไม่ควรเกินเบอร์2นะครับเมื่อเราปรับไฟแล้วนะครับ วิธีการทดสอบหน้าเตาเพื่อนบางคน รีดผ้าที่ใช้ไฟเบอร์สูงมา พอปรับปุ๊บจะมารีดผ้าดำเลยไม่ได้นะครับ เตายังร้อนอยู่ เราวางเตาลงไปบนโต๊ะครับ ถูแบบนี้ เอามือแตะๆดูสิครับว่ามันร้อนจัดไหม ถ้ามันยังร้อนจัดแต่ว่ายังไม่ได้ นะครับ เตายังปรับไฟลงมาไม่ได้ ให้เราสักครู่นึงแล้วลองแตะใหม่ นะครับ เมื่อความร้อนลดลงแล้วนะครับ เราก็เริ่มรีด วิธีการรีดนะครับ เหมือนเดิมครับ เราสวมนะครับ สวมกางเกงเข้าไปที่โต๊ะ แบบนี้นะครับ ดึงกระเป๋าออกหลบกระเป๋านะครับ เอามือลูบดู ก่อนนะครับ ว่าเรียบไม่มีกระเป๋าไม่มี ที่จะรีดลงไปแล้วเป็นรอยนะครับแล้วเราก็รีดครับ นะครับเป็นแบบนี้ ไม่มีเป็นรอยกระเป๋านะครับ ถ้าขึ้นเงานี่จะมองเห็นได้เลยนะครับ ปุ๊บพอมาด้านหลังกางเกงผู้ชายมีกระเป๋าด้านหลังเราดึงกระเป๋าลงมาแบบนี้นะครับ ดึงกระเป๋าลงมา เอามือลูบดู ไม่มีรอยกระเป๋า ไม่สัมผัสถึงกระเป๋านะครับทำแบบนี้นะครับ ไม่ขึ้นเงาวนมาอีกครับเหมือนเดิม ไม่ต้องห่วงนะครับ ดึงกระเป๋าหลบ แล้วก็รีดนะครับ มาถึงตรงหัวแล้วนะ ถ้าเพื่อนๆรู้เทคนิคนะครับเราจะ ประหยัดเวลา ในการรีดผ้าลงได้เยอะเลยนะครับ ประหยัดเวลาประหยัดค่าไฟเอาเวลาไปพักผ่อนได้ นะครับแล้วเสื้อผ้าก็จะ ไม่เสียหายนะครับกางเกงบางตัวซื้อมา ราคาสูงรีดขึ้นเงาแล้วแก้ไขยากนะครับเมื่อเรารีดครบทุกด้านแล้วนะครับ ครบทุกด้านแล้วบริเวณหัวเรามารีด บริเวณขาที่มีจีบกัน นะครับกางเกงมีจีบใจเย็นๆไม่ต้องรีบนะครับจับจีบให้ตรง ตรงนะครับตรงแบบนี้ ถึงปลายขานะครับเอามือหนีบไว้จะเป็นแบบนี้เลย นะครับวางลงไป ดึงด้านบนขึ้นครับเรารีดด้านล่างรีดทีละด้าน นะครับเราจะรีดทั้งหมด4ครั้งเหมือนเดิมเอามือสอดเข้าไปด้านใน และดึงกระเป๋าหลบก่อนนะครับ ถ้าไม่เงาถ้าไฟไม่แรงและไม่รีดโดนกระเป๋า ไม่โดนซิปไม่โดนกระเป๋าไม่โดนกระดุมผ้าไม่เงานะครับ โอเค นะครับแล้วจับจีบให้ตรงนะครับเอานิ้วโป้งเราเนี่ย กดที่หัวกางเกงไว้ตรงปลายจีบด้านบนนะครับกดเอาไว้ให้มันตรงนะ ปลายด้านบนตรงรอยเดิมนะครับเตารีดกดที่ปลายด้านล่าง นะครับแล้วก็ใส่ขึ้นมาตรงๆแบบนี้ ช้าๆนะครับไม่ต้องรีบค่อยๆใส่ขึ้นมา ใส่มาทีเดียวเลยปุ๊บ แค่นี้เสร็จแล้ว นะครับถ้าเพื่อนๆยังไม่ทันเราเลยทีนะครับกดแล้วใส่ขึ้นมาตรงๆค่อยๆใส่ขึ้นมาตรงๆนะครับสังเกตดีๆมือยังจับอยู่บนหัวอยู่นะครับตรงหัวจีบด้านบนนะครับเพื่อให้ผ้ามันไม่ลื่นไม่ขยับ ไม่ต้องถูไปถูมาถูไปถูมานะครับใส่เข้ามาตรงๆได้เลย แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วหนึ่งด้านจีบคมจิ๊บเลย นะครับต่อไป เราจะรีดอีกด้านหนึ่งนะครับด้านบนนะเมื่อกี้เรารีดด้านล่างของกางเกงไปแล้วเรากลับกางเกงแบบนี้ครับดูนะครับกลับแบบนี้ ปึ๊บ ทีนี้นะครับด้านที่เราจะรีดจะไปอยู่ด้านล่างแล้วนะ เราก็ดึงกระเป๋าหลบเหมือนเดิม ดึงกระเป๋าหลบนะครับ จับจีบให้ตรงนะครับจับจีบให้ตรงพอเรารีดด้านนี้เอานิ้วโป้งมือข้างที่เราไม่ได้จับเตารีดนะครับกดอีกด้านหนึ่งไว้ เมื่อกี้เรากดหัวใช่ไหมครับนี้เรามากดตรงท้ายไว้ กดไปเพื่ออะไรเพื่อให้จีบมันไม่เคลื่อนครับ จีบไม่เคลื่อนใช้นิ้วโป้งนี้นะกดด้านท้ายไว้เตารีดรีดจากหัวขึ้นลงมาครับ กดรีดไล่ลงมาเฉยๆ นะครับอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วอีกครั้งหนึงนะครับรีดลงไป อันนี้เท่ากับว่าเรารีดด้านหน้าของกางเกงเสร็จแล้วนะครับ เสร็จทั้งสองด้านแล้วนะต่อไปเรามารีดด้านหลังของกางเกงกัน กางเกงนะครับหันด้านหลังเข้าหาลำตัว ดึงกางเกงขึ้นนะครับ สำคัญอย่าลืมเอามือล้วงเข้าไปในกางเกงดึงกระเป๋าหลบมาก่อน ดึงกระเป๋าหลบมาก่อนนะ เอานิ้วโป้งข้างที่ไม่ได้จับเตารีดกดปลายกางเกงไว้กดให้ตรงจีบนะครับเพื่อให้กางเกงไม่ขยับ นะครับแล้วนำเตารีด กดจากด้านบนนะครับกดจากด้านบนลงมาไล่ลงมาครับ ลงมาเหมือนเดิม นะครับ ซ้ำอีกทีนึง รีดลงมาเลยนะครับไม่ต้องถูไปถูมาแบบนี้นะครับไม่ต้องรีดลงมาแบบนี้ได้เลยคือปื๊ดลงมาแค่นี้ นะครับด้านสุดท้าย ด้านสุดท้ายแล้วนะกางเกงเราจะรีดทั้งหมด4ด้าน นะครับดึงกระเป๋าหลบเหมือนเดิม ใช้นิ้วโป้งข้างที่ไม่ได้จับเตารีดกดปลายจีบด้านหนึ่งเอาไว้นะครับ กดปลายจีบด้านหนึ่งเอาไว้ แล้วเอาเตารีดวางจากอีกด้านหนึ่งแล้วรีดไล่ขึ้นมาครับ รีดไล่ขึ้นมา แค่นี้ครับเป็นอันว่าเสร็จ และวิธีการรีดกางเกงอยากรู้ฝีมือตัวเองไม่ยากครับกางดูเลย กางดูเลยครับ เงาไหม มีรอยกระเป๋าไหม นะครับดูจีบซิว่าจีบแตกเป็น2เส้นไหม นะครับวิ่งเป็นเส้นคู่ขนานไหมไม่มีถ้าไม่มีแปลว่าเรารีดกางเกงสแล็ก แบบมีจีบ นะครับจีบคมผ้าไม่ขึ้นเงาได้แล้ว นะครับวิธีง่ายๆแต่เพื่อนๆนะครับแม่บ้านต้องรีด กางเกงให้กับแฟนรีดให้กับคุณพ่อนะครับแค่นี้เอง วิธีการรีดกางเกงสแล็กแบบมีจีบ นะครับ ใส่ไม้แขวนได้เลย เป็นอันเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับวันนี้วิธีการรีดกางเกงสีดำนะ ทั้งของผู้ชายและของผู้หญิงไม่ยาก ไม่ยากนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้ เรายังเหลือวิธีการรีดเสื้อ นะคะเสื้อเชิ้ตผู้ชายเสื้อยืดเดี๋ยวเราจะมาลงคลิปให้ดูกันอีกในคลิปต่อไปนะครับวันนี้พอแค่นี้ก่อนขอบคุณนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะ